อาจารย์น่าจะถามว่าอีบทย่อยเป็นไงบ้าง เราก็บอกว่าวันนี้ทำได้เพิ่มขึ้น หรือว่าทำอะไรได้มากขึ้น นี่ก็ให้รายงานเพิ่ม แล้วก็ตอนท้ายของวิดีโอ ก็ให้ดูการเดินอันนี้เผื่อไว้ว่าใครจะได้ขึ้นวันพรุ่งนี้ ก็มีระยะหนึ่งนี่ก็ธรรมดาที่เดิน ระยะสาม ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กันแล้ว แต่ว่าที่พิเศษก็คือสามต้นจิต ของท่านอาจารย์ที่สอนอยู่นี้ นอกจากสามยกหนอย่างหนอเหยียบหนอแล้วก็จะเป็นสามต้นจิตที่ดูเมื่อกี้ อยากยกหนอแล้วก็ยกหนออยากย่างหนอย่างหนออยากเหยียบหนอเหยียบหนอ การยกเท้าก็อย่างที่พูดให้สตินะว่าอย่าไปยกทั้งฝ่าเท้า วันนี้ก็มีหลายคนที่ส่งกับกลุ่มอาจารย์นะ บอกว่าหนักเมื่อย อาจารย์ก็ถามว่ายกเท้ายกยังไง ปรากฏว่ายกทั้งเท้า มันก็จะตึงนะเราจะต้องงอเข่าขึ้นนิดหน่อยแล้วก็ยกส้นขึ้นนิดหน่อยแล้วจะรู้สึกเบา อันนี้ก็ให้สังเกตแล้วก็ให้ระมัดระวัง ทีนี้สรุปการเดินตอนนี้เราได้กันไม่รู้ว่าครบหรือเปล่านะแต่ว่าพอวันที่สองที่สามเนี่ย หนึ่งก็คือยืนหนออย่าไปลืมนะก่อนที่จะเดินนะ ยืนหนอ ยืนหนอยืนหนอสามครั้ง เราจะไม่ว่าเร็วเกินไปยืนหนอยืนหนอยืนหนอดูไม่ทัน เราจะไม่ร่าช้าเกินไปจิตจะไม่ดูนะยืนหนอ ยืนหนออย่างนี้ก็ไม่เอาเพราะว่าจิต ของเราจะไปรู้ที่เสียง เสียงเพราะๆเนี่ยจะไปรู้ที่เสียงแทนที่จะรู้อาการยืน อาการยืนก็คืออาการตั้งตรงของร่างกาย แล้ววันนี้ถ้าใครก่อนที่จะเดินยังไม่ได้ต้นจิตบางทีอาจารย์ท่านอาจจะลืม ใส่ต้นจิตเข้าไปด้วยเนาะ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอ อยากเดินหนอสามครั้ง และต้นจิตตอนกลับก็เหมือนกันก่อนที่จะกลับยืนหนอ ยืนหนอยืนหนอทุกครั้ง แล้วก็อยากกลับหนอ อยากกลับหนออยากกลับหนอ สังเกตดูขณะที่ยืนหนอเนี่ยรู้สึกที่กายเป็นยังไงบ้าง นะกายมันนิ่งๆหรือกายมันไหวๆ ขณะที่กลับ นะยกเท้าขึ้นกลับหนอนะยกเท้าขึ้นหนักหรือว่าเบา ขณะที่ว่าหนอเท้ากระทบพื้นเย็นร้อนอ่อนแข็ง เวลากลับเท้านี่เราจะไม่เอาส้นตั้งแล้วก็หมุนนะ ถ้าส้นตั้งแล้วก็หมุนอย่างเงี้ยโยมจะไม่รู้อาการหนักเบาของเท้าเลย เพราะว่าส้นมันช่วยพยุงไว้ ฉะนั้นให้ยกเลยนะยกแล้วก็ กลับนะยกคำว่ายกนี้ก็คือกลับ หนอ แล้วก็กลับ หนอ เพราะนั้นถ้าใครยังไม่ได้เติมเข้าไปนะ อยากเดินหนออยากเดินหนอ พอจะกลับก็อยากกลับหนออยากกลับหนอ อีกเรื่องหนึ่งก็เรา ปฏิบัติในห้องเนี่ยอย่าไปนั่งมากกว่าเดิน นะปกติแล้วเดินสามสิบนั่งสามสิบเดินสี่สิบห้านั่งสี่สิบห้าเดินชั่วโมงนั่งชั่วโมงใครได้ขนาดไหนก็ขนาดนั้น ถ้าเดินมากกว่านั่งเนี่ยจะทำให้เราฟุ้ง นะถ้านั่งมากกว่าเดินจะทำให้เราง่วง ฉะนั้นการปรับอินทรีย์ของครูบาอาจารย์สายนี้นะท่านจะไม่ให้เอาอันใดหนึ่งที่มาก ยกเว้นในกรณีที่ง่วงเนี่ยท่านจะให้เดินมากกว่านั่ง แต่ถ้าไม่ง่วงนี่จะต้องปรับให้เท่ากัน เพราะว่าถ้ามันเลยไปแล้วนะมันมันแก้ยากสมมติว่าโยมนั่งมากเนี่ยนั่งนานเข้านานเข้าซึมนั่งนานเข้านานเข้านั่งแล้วเผลอหายไปเลยไม่รู้สึกตัว แก้ยากแล้วใครจะไปบอกว่านั่งตรงนั้นนะไม่มีใครบอกถ้าเรานั่งด้วยกันหลายๆคนนี่ก็ใครที่งกง่วงก็จะบอกได้ แต่นั่งในห้องนี่ไม่มีใครบอกนะ ฉะนั้นต้องทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกให้เดินเท่าไหร่เดินเท่านั้นนั่งเท่าไหร่นั่งเท่านั้น แล้วก็เวลาปฏิบัติอยู่ที่ห้องนะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ควรจะนั่งพิงนะ นั่งพิงสบายเกินไปแล้วก็จะหลับ นะบางทีอาตมา รุ่นก่อนๆนะไปแอบมองข้างนอกก็ไม่เห็นเดินเข้าไปนิดหนึ่งมองดูข้างฝาเอาติดข้างฝาตรงนั้นแหละนอนสบายนะไม่รู้นะฉะนั้นเวลาปฏิบัติธรรมถึงขอร้องโยคีว่าอย่าไปปิดประตู ถ้านั่งข้างนอกได้นั่งข้างนอกถ้านั่งข้างนอกไม่ได้จะนั่งข้างในห้องก็ได้แต่ให้เปิดประตู หนึ่งเนี่ยเราจะได้เกรงใจว่ามีคนมาดูเราเราจะได้นั่งให้ตัวตรงเพราะเจ้าหน้าที่เขาก็จะเดินอยู่นะเดินไปดู อันนั้นให้นั่ง นั่งตัวตรงนั่งที่ห้องนะ เมื่อคือเมื่อวานตอนเช้าก็เดินไปดูบางคนนั่งแล้วตัวงอช่วงเช้านี่เราจะง่วงนะ ฉะนั้นวิธีกำหนดง่วงที่ดีที่สุดท่านบอกว่าหนึ่งนะ ให้ยืดตัวตรง เพราะว่าคนที่ง่วงนะไม่มีใครนะที่จะนั่งตัวตรงนะ แต่คนคิดมากเนี่ยนั่งตัวตรงได้แต่ง่วงนี่ไม่มีหรอก ตัวมันจะต้องงอหัวมันจะต้องลง ฉะนั้นถ้าเรารู้สึกง่วงเมื่อไหร่จัดสรีระใหม่อยากยืดหนอแล้วก็ยืดหนอยืดหนอตั้งหนอตรงหนอ ถ้าการง่วงยังมีอยู่ก็กำหนดที่ใจของเราง่วงหนอง่วงหนอง่วงหนอ นะ อันนี้ก็จนกระทั่งมันมันอาการง่วงมันคลายแล้วก็ค่อยกำหนดพองหนอยุบหนอหรือว่านั่งหนอถูกหนอต่อ อันนี้ก็ฝากไว้เป็นเกร็ดเล็กน้อยๆนะ ก็หวังว่าธรรมเทศนาในวันนี้จะเป็นประโยชน์แก่พวกเรานะถ้าพวกเรานำไปปฏิบัติ การปฏิการฟังธรรมในวันนี้ก็พอสมควรแก่เวลาเนาะ ในที่สุดนี้อาจารย์ก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย และบุญกุศล ที่ท่านพระโยคาวจรและโยคีทั้งหลายได้เพียรบำเพ็ญมา จงเป็นปัจจัยส่งเสริมให้การปฏิบัติธรรมของทุกๆท่าน มีความเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป คิดและปรารถนาสิ่งใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้ว ก็ขอให้ความปรารถนานั้นสมดังที่ต้องการทุกประการเทอญ
สาธุ สาธุ สาธุ